Louis. Jeg kører ind til huset, skat, sidste gang, ikke?
Ja.
Så lave øh, lækker mad med din mor.
Ja.
Det skal også godt. Tak for hjælpen.
Jeg skal også godt.
Ja,
Det skal være så skønt.
det er hårdt arbejde.
Så skønt.
I lige måde, vi skal passe alle børnene og lave mad og rydde op og vaske tøj og gøre rent og støvsuge.
Jeg er bare så klar. Jeg er bare.
Det er da endnu hårdere, faktisk.
Gå, gå før livet er vundet, så vi kan ikke leve.
Mm, der er
Ja.
også dig.
Ja, det er også en
ซิเลนิวสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ
สวัสดีครับ
เราจะมาทำอะไรกันคะ Pølsehorn
ย่า
เราจะมาทำ pølsehorn นะคะ เป็น
Jeg er bare så klar.
เย้โอเค เดี๋ยวมินเอาอุปกรณ์ออกมาก่อนนะคะ
Jeg savner dig, far.
Ja, men jeg kommer hjem igen, så skat.
อุปกรณ์ง่ายมากเลยนะ คะ มี
Vi ses.
วิซีมีไส้กรอกนะคะสำหรับยัดไส้ขนมปังขนมปังนะคะ แล้วก็นี่มีแป้งโดนะคะ ซื้อแบบสำเร็จมาแล้วก็เลยง่ายมากๆสิเดี๋ยว vi skal lave det samme der. Her vi har den dej.
Ja.
โอเค
Ah.
and เดี๋ยวมิ้นจะเอา
Kom nu.
Yeah, vi skal have den her.
Au!
Og kniv. Jeg pas på, skat. Pas på den. Du må ikke røre med kniven.
Nej.
Okay.
Men jeg kan godt høre, høre.
Ja. Ja, den anden vej, det er bare. Okay, du putter den der måske. เดี๋ยวเรามาแกะแป้งโดออกเลย
แป้งด้วยแกง
แป้งขนมปัง
แกงขนมปัง
Kan du kan se แป้งขนมปัง
แป้งขนมปัง
ไส้กรอก
ไส้กรอก
Mm. Vi skal snakke Thai her. Skal vi?
Jeg kan ikke.
Jo, du kan prøve med mor.
Okay. Hey.
Wow.
Wow.
มันทำได้กี่อันเนี่ย
Pølsedej.
Ja.
Dej.
Mm, vent lidt, vent lidt, vi skal se. Hey, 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 vent lidt. แล้วยังไงอะ <laughs> ทำยังไงวะ
Vi savner. Vi savner
ฟ้าไม่อยู่แล้วด้วย อ๋อ
Peter.
Did you see here? Can you see the little stripe here? มันจะเป็นรอยประนะคะ เราก็ฉีกแป้งออกมาตามรอยประ มันจะได้กี่อันเนี่ย
Skal jeg tage de der af?
Yeah. ทุบหนึ่งอัน den her number eight Vi lægger dem her นี่นะคะ เขาตัดแป้งมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็ฉีกแป้งออกมา ตามรอยประนะคะ
De her nu.
เสร็จแล้วก็เอาไส้กรอกลูคัส
Hej,
เดี๋ยวมามีแกะตรงนี้ก่อน
Hej.
ระวัง Oops. ไส้กรอกอันนี้มันจะยาวไปไหมเนี่ย
One en pølse.
Yeah. Is it too big or we should cut it half? I think we should cut it half. It's too big.
It's too big.
Yeah, it's too big, sir. I think so. Then we roll it.
Roll it.
ไหนลูคัสหมุนหมุนมันนะสิ
Roll it round.
Yeah, we yeah.
Hey, round sound bird.
Yeah. ค่อยๆไปครับวูบวูบ Sådan <laughs> ทำไมมันน่ารักจังเลย
<laughs>
What is it?
Det ligner, den er ved at blive til sommerfugl.
ได้แล้วนะคะหนึ่งชิ้น
Barbie, det ligner, det er ved at blive til en sommerfugl.
เหนือ baby sommerfugl อะไรนะดักแด้
Baby sommerfugl.
มันคือดักแด้ลูคัสบอกมันเหมือนดักแด้เลยมามี
Så.
เฮ้ยเขาต้องรีดแป้งอีกไหมอะ
Og den anden.
ไม่น่าจะรีดแล้วเนาะ Yeah, you put a start from that way. ไหนลูคัสวางให้มันตรงกลาง โอเคโหเลยก็หมุนหมุนค่อยๆหมุนครับเนี่ย Slow the fast ค่อยๆหมุนเนี่ยต้องหมุนตรงๆ เฮ้ย ทำไมมันเบี้ยวอะลูคัส
Uhu, det ligner. <laughs>
อันนี้ตลกมากเราทำถูกไหมลูคัส ถูกแหละ โอเค
Så har jeg ikke gjort det. Nu skal jeg lave det
ไส้กรอก เอาไส้กรอกออกมาอีก
en gang til.
ลูคัสแกดิสกฮาครึ่งหนึ่งนะครับ เว้น มันครึ่งไหมเนี่ย โอเค ได้แหละ
To stykker. Den her skal starte.
มันไม่ต้องซื้อแป้งเพิ่มนะเนี่ย ไส้กรอก เลย
Her har jeg en til.
วูบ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 อ่าลูคัสวาง เดี๋ยวแป๊บนึงปึ๊บเราค่อยๆหมุน
Nej, jeg kan nok, Barbie.
อย่าค่อยๆหมุนฟิว
What? Du behøver ikke gøre det mere.
น่ารักถือ
Du behøver ikke at gøre det mere, mami.
เราไม่เน้นสวยงามนะคะ เราเน้นให้ลูกสนุกเนาะ กินได้นะคะ
Det ligner en pizza.
Yeah ลูคัสแคนดูเซีย กินได้ก็กิน
Der er godt den.
กินไม่ได้ก็เททิ้งไป
Gin. Der.
แคนดูเซียดิกินไม่ได้ก็เททิ้งไป
Der kan det ikke finde ud af det.
กินไม่ได้
กินไม่ได้
ก็เททิ้งไป
ก็ทิ้งพี่ไป
ก็ทิ้งไป
ก็ทิ้งไป
<laughs> เอาหมุนครับ
วิ่งวิ่งมา
หมุน หมุน Ja, det er det flot?
Ja.
จริงๆมันไม่ต้องเก็บของมันหน่อย
ก็คือเขาได้ไหม
เหลือกี่อันหนึ่งสองสามสี่สี่อันมันก็เอาไส้กรอกสี่อัน
อัน อัน
ตรงกลางครับตรงกลางตรงกลาง มันจะได้ความยาวพอดีซะเรามีกี่อันนะนับดูสิ
Der mange, mange.
Kan du tælle hvor mange har vi?
Vi har en, to,
ภาษาไทย
tre,
ภาษาไทย
fire. Vi har fire.
ภาษาไทย
Vi har fire, mami.
ภาษาไทย
ภาษาไทย
นับภาษาไทยลูก Tæller på Thai.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไม่ใช่ มันมีกี่อัน Hvad tæller den der hvor meget har vi?
หนึ่งสองสามสี่
Yeah.
สี่
มีสี่อันไส้กรอกสี่อัน
สี่ er der.
อ่ะวางดีๆเดี๋ยวมามีเก็บขอบตรงนี้ให้มันสวยงามสิ
Round round.
โอเค หมุน
Round, round.
หมุน
Nej, jeg er nok.
เนี่ย
Jeg
ค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุนไปให้ไปรีบไปรีบ
green.
Det går den forkert vej.
Forkert vej.
Det skal en mindre. Okay.
Wait, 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 wait. Du har vi หนึ่งสองสาม Vi har สามaf dem.
เดี๋ยวมันเหลือสามอันใช่ไหม
หนึ่งสองสาม Nu skal du gøre det.
โอเค
Nu, og jeg holder her er det ikke. Her หนึ่งกับหนึ่งกับหนึ่ง pølse.
Skal, skal vi pakke for din madpakke i morgen?
Ja, så er der par pølse for mig.
Mm.
Det er pølse ligesom det her.
Mm. เด่นทำไมมันดูแบบดูก้อนแบบว่า
Her, der, der er หนึ่งสอง der er สอง
อืม ครับ แล้วเราก็เหลือแป้งสองอัน
Der er หนึ่งสอง
อ้าวมามีทำแป้ง ขาด
Der er หนึ่งสอง
โอ้ยร่วง
เอาไอ้
สองอัน
สองอัน
เหลือไส้กรอกสองอัน
Her.
อยู่นั้นเลย
Rolling round and round.
หมุน
One,
ม้วน ม้วน ม้วน
one, one, one.
อืม
Round. Helt rundt som en bold.
ถ้าแม่ต้อมมาดูแม่ต้อมจะต้องแบบว่า ไอเด็กพวกนี้มันทำอะไรกันเนี่ย แม่ต้อมโชติมานะคะ เป็นแบบว่า
Der er หนึ่ง
ตัวแม่การทำขนมใดๆ เราทำสุดความสามารถแล้วนะคะ เด่นที่เดสุดซิสตาสุดท้ายแล้ว
Sister.
อันสุดท้ายแล้ว Så må putte den her tilbage i fryser, så det ikke går dårligt.
Nej, vel, vi vil ikke have det.
เออ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอาเข้า
Kom, kom, kom,
เตาอบนะคะ
kom,
เดี๋ยวมามีขอดูก่อนเขาใช้ Hvad siger den her?
kom.
Hvor meget skal vi
Mm.
This scale โอ้เด้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคแปดอันสองร้อย
Bare
สองร้อยยี่สิบ
en, to, tre,
พอไทย
fire. Nej, jeg kan sige, ja, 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 tre. Jeg lidt alle tre. หนึ่งสองสามสี่ห้าหก en, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte. Ja, det er otte. Det er helt otte. Det er helt otte, mami. Det er otte. Mami, det er helt otte.
อืม โอเคเขาให้ทาด้วยเนยไข่หรือเนยตรงข้างนอกอย่างนี้นะคะ ให้สีมันสวย
Det er flot.
ไหน
Nej, ja, hvor var den der pakke, jeg skal sende? Hvor er den hen? The package I kind of
Mami,
spoiled for.
hvad skal vi gøre det nu, det? Mami, hvordan tager man det af?
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เอาเข้าตู้เอาเข้าตู้อบตรงนี้แล้วนะคะ
Au!
ก็
Au, mami.
สองร้อยยี่สิบ องศานะคะ ประมาณ สิบห้านาทีนะคะ
Det gør af på mig.
ก็เดี๋ยวจะแวะมาดูกันเรื่อยๆนะคะ ว่าจะออก มายังไง
Hvad kan så lave, mami?
แต่ก็ดูแบบ
Hvad kan så lave? Hvad kan så lave?
Så vi vi venter.
Må jeg bare lige kigge på det?
เนี่ยก็ต้องขออภัยสำหรับใครที่มาเห็นแล้วแบบว่า <laughs> ขัดหูขัดตาแบบ เอ๊ะสองคนนี้โอ้ยอุ๊ยสองคนนี้มันทำอะไรดูไม่เข้าท่าเสียเลยนะคะ
Au!
ก็ต้องบอกก่อนว่ามิ้นไม่เก่งเรื่องแบบว่า
Mami.
baking เรื่องอบขนมอะไรเลยนะคะ ก็ถึงแม้ว่าจะเป็นแป้งสำเร็จมาแล้วนะคะ
Mami.
เราก็ยังสามารถทำมันพังได้
Mami. Kig.
ยะ
Kig på
ก็
mami.
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ก็จะพาลูคัสไปเล่นก่อนนะคะ แล้วก็รอประมาณ สิบห้า นาทีเนาะเดี๋ยวจะแวะมาดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาโชว์ผลงานให้ดูนะคะว่าพุซฮอนครั้งแรกของมิ้นกับลูคัสจะเป็นยัง
Mami, hvor er popcorn?
ไงนะคะ
Og det var det.
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งไป เสร็จแล้วนะคะ
Mm, lækker.
เพิ่งเอาออกจากเตามาเมื่อกี้
Au.
Mm, det er lidt varmt. Tror du, det smager godt? หืม
Au. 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 Au.
นี่นะคะ หน้าตาออกมาน้องก็ตะปุ่มตะป่ำ
Au for, au for søren, min fingre.
หืม
Au, min fingre var.
เดี๋ยวให้ลูคัสเป็นคนชิมนะคะ Det her er til dig.
Au, au, au.
Kom op, Sille, på din stol. ก็หน้าตาก็โอเคแหละ
Mm.
น่าจะได้แหละเนาะลูคัส